สวัสดีครับ เอ่อมาพบกับผมในรายการ พี เอ็น อาร์ หนึ่งเก้าเก้าหก Racing อยู่แล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถทัวร์เอ่อก็ไม่ใช่รถทัวร์หรอกเป็นรถ บัสของวงดนตรีชื่อดัง ซึ่งรุ่นลุงป้านะอาทั้งหลายแหละอาจจะเคยรู้จักกันมาก่อนกับ รถในเมื่อประมาณสัก สามถึงสี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ หรืออาจจะนานกว่านั้นเดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ขอขอบคุณ คุณ วี จี นะครับผม ที่เป็นสมาชิกทางช่องที่ ให้ความรู้กับเรานะครับ อันที่จริงในสมัยก่อนเนี่ย วงอ่ะ อ่ะดูดูดูด้านหลัง อันนี้คือ พบกับ รถบัส สำหรับ งาน คอนเสิร์ตของสายัณห์สัญญานะครับ อันนี้บอกตามตรงเลยว่า ใครที่เป็นสาวกของน้าเป้าสายัณเนี่ย โอ้โห ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมาก แต่ในการทำรถของผมเนี่ย อันนี้เป็นคันแรกที่ผมทำแบบว่า เป็นการให้เกียรติกับนักร้องดังๆ เออ ทั้งยังอยู่ก็ดีล่วงลับแล้วก็ดีนะครับผม ใครที่เป็นสาวกพี่เป้าเนี่ย อย่าเพิ่งโทรลงนะครับ ผมเขียนไว้ว่าแด่สายัณห์สัญญาผู้เป็นที่รักของแฟนเพลงทุกท่าน นะครับผมเอาจริงๆนะ ประวัติความเป็นมาก็น่าสนใจไม่น้อยอ่ะไปดูข้างในกัน อันนี้เป็นรถทัวร์สองชั้นนะครับผม อันนี้เป็นรถทัวร์สองชั้นแบบรถทัวร์อังกฤษนะครับผม ซึ่ง คุณ วี จี เพื่อนผมได้บอกไว้ว่า รถแบบเนี้ย โดยส่วนใหญ่เนี่ย ถ้ามีนักร้องหรือว่าแดนเซอร์เนี่ย จะมีแยกเป็นส่วนๆไปนะครับผม อย่างของ อาร์ แอล ยอดรักสลักใจก็จะมีเป็นสิบสิบคัน ประมาณสักยี่สิบสามสิบคันถ้าจำกันได้นะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อน้าเป้าสายัณห์สัญญา อาร์ แอล ยอดรักสลักใจอะไรอย่างเงี้ย หรือป้าพึ่งพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างเงี้ยอ่ะ เอาเป็นว่าไปเทสกันเลยดีกว่า อาจจะช้านิดนึงนะครับคุณผู้ฟังครับ โอ้ยลอดสะพานไหวไหมเนี่ยพ่อ หนักมวก อ้าว เอาละ เขตชุมชนลดความเร็วเหรอมันก็ต้องลดอยู่แล้วล่ะเพราะว่ารถทัวร์มันหนักมากเลยเดี๋ยวจอดข้างทางแป๊บ โอเค ก่อนอื่นนะครับจะบอกก่อนว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรถทัวร์ของ คณะ น้าเป้าสายัณห์สัญญานะครับ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ